ค่ะจะรบกวนเรียนสอบถามอาจารย์นะคะในประเด็น King Power ที่ตอนนี้มันเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่อะค่ะอาจารย์มีข้อเสนอแนะยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ผมคิดว่าประเด็นปัญหาเนี่ย มันอยู่ที่การผูกขาด ของกิจการของท่าอากาศยาน
ค่ะ
คุณต้องเข้าใจก่อนว่า สนามบินที่เดินทางระหว่างประเทศหรือสนามบินระหว่างประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิดอนเมือง เชียงใหม่ภูเก็ตเชียงราย พวกนี้ มันเป็นกิจการที่ดูแลโดยการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
แล้วเราไปผ่องถ่ายอำนาจการผูกขาดไปให้เอกชน คุณต้องเข้าใจก่อนว่า เดี๋ยวนี้คนเวลาจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยจะต้องไป 2-3 ชั่วโมงล่วงหน้า แล้วเมื่อผ่านพิธีการตรวจหนังสือเสร็จเรียบร้อยก็ต้องไปนั่งอยู่ใน สนามบิน 2-3 ชั่วโมง มันเป็นเหยื่อ ของทางการค้าที่หนีไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าไปอยู่ในอาคารเนี่ยมันก็ต้องกิน <laughs> ต้องดื่มต้องซื้อของฝากซื้อนู่นซื้อนี่ ปัจจุบันนี้สนามบินก็เลยกลายเป็น ห้างสรรพสินค้าที่จอดเครื่องบิน และมีลูกค้าเนี่ยอย่างสุวรรณภูมิเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า 45 ล้านคน
ค่ะ
ตกลงมันเป็นแหล่งค้าขายที่ทำเลทอง และผูกขาด เมื่อผูกขาดแล้วก็กักตัวผู้โดยสารด้วย แต่ว่าการท่าอากาศยานเนี่ยตั้งแต่สมัย รัฐบาลทักษิณ ได้ไปผ่องถ่ายการผูกขาดให้กับบริษัทเอกชนเพียงบริษัทเดียว เป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมด นั่นคือตัวปัญหา แล้วก็ ไปทำสัญญาร่วมการงานระหว่างรัฐกับเอกชน ซึ่งเป็นสัญญา ที่ไม่น่าจะถูกต้องตามกฎหมาย เพราะมันมีพระราชบัญญัติร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชนปี 35 ว่าถ้าเงินลงทุนของทั้งรัฐและของเอกชนรวมกันเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ 1,000 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย หน่วยงานจะเซ็นสัญญาเองไม่ได้ จะต้องส่งให้สภาพัฒน์ให้กระทรวงคลัง ให้กระทรวงเจ้าสังกัดก็คือกระทรวงคมนาคมช่วยดูแล แล้วคนที่จะบอกว่าให้เซ็นนั้นก็คือคณะรัฐมนตรี แต่มันก็มีการคำนวณกัน กลายเป็นว่า ไม่ถึง
ไม่ถึง 1,000 ล้านค่ะ
1,000 ล้าน ประการที่ 1 แยก คำนวณพื้นที่ค้าขายเป็น2ประเภท คือประเภท ดิวตี้ฟรีกับประเภทร้านค้าเชิงพาณิชย์ การแยกเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตแล้วล่ะว่ามันทำไมต้องแยกในเมื่อ ถ้าเจ้าเดียวกันได้ทั้งสองอัน แล้วมันเกินพันล้านมันก็น่าจะเข้าสู่พระราชบัญญัติร่วมทุน ก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามแต่ว่าให้คนอื่นเขาช่วยดูด้วยแต่นี่แยกเสร็จเรียบร้อย แต่ละสัญญาเนี่ยก็น่าจะเกินพันล้าน ทั้งสองสัญญาแต่ละอันก็น่าจะเกินพันล้าน
ค่ะ
ด้วยเหตุผลผมจะพูดสั้นๆอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง พื้นที่ที่ใช้จริง ก็เกินกว่าที่เอาไปคำนวณ 5,000 ตารางเมตรของ สัญญา ดิวตี้ฟรี ของจริงเนี่ยเขาใช้หมื่น กว่าตารางเมตร
โหหายไปครึ่งหนึ่งเลย
ตกลงมันหายไปครึ่งหนึ่งการคำนวณมันก็ไม่ตรงตามความเป็นจริง
ค่ะ
พื้นที่ร้านค้าเชิงพาณิชย์ ในสัญญาแล้วไปคำนวณกัน 20,000 ตารางเมตรแต่ทำจริงเนี่ยเกือบ 30,000 ตารางเมตร
อืม
ตกลงมันก็ไม่ตรงทั้งคู่เลย
ค่ะ
ยิ่งกว่านั้น เวลาคำนวณเนี่ย สมมุติว่าร้านดิวตี้ฟรี 5,000 ตารางเมตร เขาก็เอาพื้นที่ 5,000 ตารางเมตรไปคำนวณ แต่คุณลองคิดดูกิจการดิวตี้ฟรีตรงนี้ ถ้าไม่มีทางเดินในอาคาร
อืม
ไม่มีที่จอดรถไม่มีถนน คนมันซื้อของขายของกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ซึ่งกฤษฎีกาเคยชี้ประเด็นกฎหมายประเด็นนี้ไว้ว่า คำว่าเงินลงทุน ของรัฐและเอกชนเนี่ย ต้องรวมถึงสิ่งที่อำนวยประโยชน์ให้กิจการนั้นคงอยู่และอยู่ต่อไปได้ ซึ่งแปลว่าอะไรครับคุณจะเอาแต่เฉพาะพื้นที่ในร้านค้าไม่ได้
อืมค่ะ
พื้นที่ห้องโถงนอกร้านค้าที่คนเดิน ทางเดิน รวมทั้งที่จอดรถ ก็ต้องคำนวณว่ามันมีการลงทุนกันเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ก็จะมาถึงประเด็นว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นมันจะยากไหมเพราะว่าทางเดินเนี่ยมันก็มีทั้งกิจการบนเครื่องบินด้วยแล้วก็ร้านค้าสองอย่างผสมกันคุณก็หาสัดส่วนได้
ค่ะ
ว่าถ้าเฉพาะร้านค้าเนี่ย เงินลงทุนมันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของเงินลงทุนทั้งหมด ก็สามารถจะทำได้ และยิ่งกว่านั้น คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณจะทำร้านค้าเนี่ย ของที่ขายเนี่ยมันต้องมีคงคลัง
อ่าเป็นสินค้าคงคลัง
แต่ปรากฏว่าเขาคิดสินค้าคงคลังเพียงแค่เดือนเดียว จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้ประมาณ 3.5 หรือ 4 เดือน ซึ่งเงินสินค้าคงคลังมันก็เป็นเงินลงทุนอย่างหนึ่งของเอกชนใช่ไหมครับมันต้องเอามารวม
ใช่ค่ะถูกต้อง
เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลพวกนี้ มันเกินแต่ละสัญญามันก็เกินพันล้านอยู่แล้ว
ผิดทุกจุด
ก็ คุณจะเอาจุดใดจุดหนึ่งมันก็เกินพันล้านแล้วพูดง่ายๆและยิ่งกว่านั้น <coughs> เขาไม่เอาสนามบินอื่นมารวมด้วย
อื
ซึ่งเป็นของเจ้าเดียวกันอีกก็คือภูเก็ตเชียงใหม่
ม
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ซึ่งเจ้าเดียวกันทั้งหมดเลย เจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลอานันท์ปันยารชุนปี 35 เพราะเกรงว่ารัฐเนี่ยจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน และรัฐเช่นรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐ อาจจะตัดสินใจผีผลามไปทำสัญญาร่วมการงานกับเอกชนแล้วไปเอื้อประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ห้ามทำ
ค่ะ
แต่ให้หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องช่วยดูช่วยวิเคราะห์ด้วยและขอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติในเมื่อทุกหน่วยหลายหน่วยงานก็ช่วยดูแล้วนะครับ เหตุผลก็มีแค่นั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยท่านนายกประยุทธ์บอกว่า จะดูว่า เราจะบอกเลิกได้ไหมตามสัญญา ผมเรียนว่าอย่าไปบอกเลิกเลยครับ
ยังไงดีคะ
เพราะสัญญามันเป็นโมฆะอยู่แล้วตั้งแต่ต้น สัญญาใดก็ตามที่ทำกันแล้วเนี่ยมันขัดต่อกฎหมาย มันทำไม่ได้และมันถือว่าเป็นสัญญาที่ไม่เคยมีต่อกันตั้งแต่ต้น
โหอาจารย์
จนปัจจุบันนี้
ย้อนไปกี่ปีคะเนี่ย
ตั้งแต่ปี 48
48ค่ะ
คราวนี้ตอนสมัยผมเป็นบอร์ด บอร์ดเนี่ยก็เคยให้ผมช่วยคำนวณดูว่าจริงๆแล้วมันเกินพันล้านไหม ก็อย่างที่เรียนกับคุณเมื่อสักครู่ จะคำนวณอย่างไรมันก็เกินพันล้าน เพราะฉะนั้นในที่สุดบอร์ดก็ได้ตั้ง พลตำรวจเอกประทินสันติประภพเป็นประธานกรรมการอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีคณะกรรมการประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ ไปดูข้อเท็จจริงทั้งหมดออกมาก็ตรงกันอีกว่ามันเกินพันล้าน ตกลงบอร์ดก็เลยมีมติ ว่าแจ้งไปยัง King Power ผู้ทำสัญญา ว่า สัญญาเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นเป็นโมฆะ ก็ถือว่าเราไม่เคยมีสัญญาต่อกัน นัยยะของมันก็เป็นการบอกไกลๆว่า คุณก็ต้องออกไปจากพื้นที่เพราะเราไม่มีสัญญา ต่อกันคุณจะมาใช้พื้นที่ของรัฐมันใช้ไม่ได้ แล้วก็คุยกันไว้ว่าถ้าเขาไม่ออก ก็อาจจะต้องฟ้องเพื่อไล่พูดง่ายๆฟ้องขับไล่ไปตามกฎหมาย
อือฮึ
ตอนนั้นบอร์ดก็มีอัยการสูงสุดคือคุณคัมภีร์แก้วเจริญซึ่งท่านเป็นคนดีมาก ท่านก็เป็นคนให้คำปรึกษาในเรื่องข้อกฎหมายทั้งหลาย ผมจำได้ว่าเรา ทำหนังสือไปถึง เอกชนที่มามีปัญหาคือมาใช้ที่แล้วมันสัญญามันก็คือ King Power นะครับ
ค่ะ
เดือนเมษา พอเดือนพฤษภา
เดือนเมษาปี
รู้สึกจะเป็น 51พอถึงเดือนพฤษภาห่างกัน1
51ค่ะ
เดือนเท่านั้น เขาก็ตั้งทนายไปฟ้องการท่าอากาศยาน ขอให้ศาลบังคับให้ท่าอากาศยานทำตามสัญญา ที่เป็นโมฆะนั่นนะครับ
ค่ะ
ให้ทำตามสัญญา แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ทำตามสัญญาและการออกข่าวอย่างนี้ทำให้เขาเสื่อมเสียหาย เขาก็เรียกค่าเสียหายมาทั้งหลาย ตั้งแต่ ค่าเสียหาย จากเงินลงทุนเบื้องต้นค่าเสียหายจากอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาหลายหมื่นล้าน แต่ถ้าคุณไปแกะดูค่าเสียหายแต่ละตัวที่เขาเรียกมาเนี่ย เขาบอกค่าเสียหายเงินลงทุนเบื้องต้นเนี่ยมันก็เยอะแยะแล้วเอาไปรวมกับของการท่าอากาศยานมันเกินหมื่นมันเกินพันล้านแน่นอนอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นฟ้องตัวเองอันนั้นก็ แต่แล้วเนี่ย ชุดที่ผมเป็นบอร์ดเนี่ย ก็หมด หน้าที่ เนื่องจากว่ามีการเลือกตั้งใหม่
อืม
จากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายก
ค่ะ
ก็มาเป็นคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายก
ค่ะ
ในที่สุดเขาก็เปลี่ยนตัวบอร์ดเสียใหม่
บอก
แล้วผมก็ตามดูก็ทราบว่า เมื่อเขาก็เลยทำสัญญาทำตกลงข้อตกลงกันได้ไปบอกศาลว่าตกลงกันแล้ว เลิกฟ้องกันทั้งคู่
คือระหว่าง King Power กับทอท
ท่าอากาศยาน
ค่ะ
เขาก็เลิกไม่ฟ้องกัน เมื่อไม่ฟ้องกัน ก็จบ ก็เลย King Power ก็อยู่ต่อไป แต่ในหนังสือที่บอกศาลนะครับคุณไปดูรายละเอียด มีข้อความตอนท้าย บอกว่า ส่วนพื้นที่ที่เกินสัญญา คือพื้นที่ที่เกินสัญญาแปลว่าอะไรก็คือว่า ร้านดิวตี้ฟรีที่เกิน 5,000 ตารางเมตรแล้วไปทำหมื่นกว่าตารางเมตรเนี่ยพื้นที่ที่เกิน และร้านค้า เชิงพาณิชย์ 20,000 ที่ไปทำเกือบ 30,000 นั่น
ค่ะ
ส่วนที่เกินเนี่ย จะต้อง มาตกลงดูแลกันใหม่ให้เป็นไปตาม กฎหมาย
อืม
จริงๆแล้วผมที่แรกดีใจมาดูกันใหม่ให้มันจะเป็นไปตามความจริงและกฎหมายก็แปลว่ามันจะเกินสัญญาเกินพันล้านไหมเพราะว่า เนื้อที่ใช้จริงเนี่ยมันสำคัญถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณจะไปคำนวณเท่า 5,000 เนี่ยมันต่ำกว่าที่ใช้จริงก็ต้องเอาของจริงมาคำนวณ ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่ามาพบทีหลังว่าการไปตกลงกันเนี่ยแปลว่าเขาจ่ายค่าเช่าเพิ่มก็แล้วกัน มันก็ไม่เป็นไปตาม พระราชบัญญัติร่วมทุน ผมก็กลัวว่าวันหลังเนี่ยก็จะมีคนเอาอย่าง คุณจะร่วมทุนกับผม ผมไม่ได้เอกชนคุณเป็นรัฐ ผมจะใช้ เยอะขนาดนี้ ผมก็กลัวจะเกินพันล้าน ผมก็บอกว่าผมใช้น้อย แล้วก็เอาตรงนี้ไปคำนวณ เสร็จแล้วผมใช้จริงเยอะ มันก็ไม่ถึงพันล้าน ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเรียนคุณประยุทธ์ว่า บอร์ดชุดพวกผมที่พลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตรเป็นประธานเนี่ย ได้เคยมีมติไว้แล้วว่าสัญญามันเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณประยุทธ์ดำเนินการซะ ผมว่ามันก็น่าจะดี และสุดท้ายอยากจะเพิ่มให้คุณฟังนิดหนึ่งว่า ไม่ว่า เป็นโมฆะแล้วจะหาคนมาดำเนินการใหม่ หรือ ไม่ว่าจะหมดสัญญากันในปี 63 ก็ซึ่งจะต้องหาคนมาหรือว่า
ค่ะ
มาดูว่าจะดำเนินการยังไงกับพื้นที่ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิใหม่เนี่ยนะครับ ผมอยากจะแนะนำ ว่า อย่าให้ใครผูกขาดพื้นที่ทั้งหมด รัฐอย่าโอนการผูกขาดคือโอนกำไรพิเศษไปให้กับเอกชนเลย ผมว่าอันนี้เนี่ยมันบาป มันเป็นการสร้างความร่ำรวยให้กับคน จำนวนหนึ่ง โดยโดนความทุกข์ของผู้โดยสารที่ถูกจับตัวไว้ในสนามบิน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าจะมีดิวตี้ฟรีก็ควรจะมีหลายเจ้า สัก3เจ้าเพื่อให้เขาแข่งกันผู้โดยสารผู้ซื้อก็จะได้ทางเลือก รัฐก็จะได้มี คู่แข่งขันที่จะให้ผลประโยชน์กับรัฐ เต็มที่ในฐานะเจ้าของสถานที่ ก็จะดูดซับกำไรพิเศษเข้ารัฐมันก็จะเป็นประโยชน์กว่า และขณะเดียวกันร้านค้าเชิงพาณิชย์ที่เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ทั้งหลายตั้ง 20,000 กว่าตาราง เมตรนั่นนะครับ ผมคิดว่าทอท.หรือการท่าอากาศยาน น่าจะมีปัญญา ที่จะ หาคนหรือทำสัญญาเช่าเป็นรายๆไป ไม่ต้องไปเหมาให้คนอื่นแล้วคนอื่นเขา ไปเซ้งต่อ แล้วก็กินหัวคิวแล้วก็กินเงินค่าเซ้งขึ้นต้นอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ทำซะเองก็ได้ไม่ยากเลย แล้วก็พยายามให้มีการแข่งขันกันมากที่สุดนั่นน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุด